อ่ะสวัสดีจ้าวันนี้ก็อยู่กับน้องเงาะแสนสนคนสวยนะครับผมอยู่กันในเกม Ragnarok Mobile นะครับผมหรือ ROM นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวให้ดูนะครับสำหรับธนูบวกสิบนะครับ crit damage ยี่สิบนะครับแล้วก็ธนูยิงไกลบวกสิบห้านะครับที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับว่า damage มันห่างกันขนาดไหนนะครับผมแล้วก็จะถือโอกาสรีวิวตัวละครให้ดูใหม่นะครับล่าสุดเลยนะครับอัปเดต now นะครับอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับต้องเติมเกมถูกที่สุดในไทยนะครับมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มี refund นะครับสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับกดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผมโปรโมชั่นจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะครับยังไงก็ลองเช็คดูแล้วกันโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากการรีวิวตัวละครของผมก่อนเลยแล้วกันว่าตอนนี้สมุดเท่าไหร่ crit damage อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับผมโอเคนะครับเราไปเริ่มกันเลย เอ่ออันดับแรกนะครับเรามาดูที่ของก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าของเนี่ยเฮ้ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับเพราะว่ามันมีของกาชาเพิ่มเข้ามานะครับโอเค อันดับแรกนะครับนูวาทิเตอันนี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ crit damage เก้าจุดสาม นะครับผมแล้วก็ Attack ยี่สิบ นะครับผมขึ้นขั้นสุดบวกสิบนะครับอนาคตอาจจะเปลี่ยนนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเสื้อ Dark Star เหมือนเดิมนะครับอันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะยิงไกลสิบนะครับผม DEX ห้านะครับผมใส่การ์ด Archer Skeleton Down นะครับผ้าคลุมนะครับผมก็เป็น crit damage เก้าจุดสามนะครับสำหรับคนที่ถามว่าเอาผ้าคลุมนี้มาทำอะไรผมเอามาเพื่อเอา speed นะครับผมเพราะว่าได้ Attack Speed จากผ้าคลุมเนี่ยเยอะมากนะครับผมต่อมานะครับรองเท้านะครับก็จะเป็น rune boots บวกสิบสองนะครับ ออฟนะครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำการ re-op ใหม่เร็วๆนี้แหละนะครับผมก็เป็น Attack สามสิบแปดนะครับผมแล้วก็ใส่การ์ดบอสคุยนะครับผม บวกสิบสอง rune boost นะครับเอามาทำไมเอามาเพื่อ boost damage ให้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันแรงกว่าการใส่รองเท้าแมวนะครับผม โอเคต่อมาอันต่อไปครับก็จะเป็นบุสนะครับผมก็เป็น crit damage เก้าจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับผมก็ ขึ้นขั้นสุดก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ตีบวกเจ็ดธรรมดานะครับผมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น fairy อันเดิมครับ damage increase สามจุดหนึ่งนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นธนูนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือตอนนี้เป็นธนูบวกสิบห้าแล้วนะครับผมแล้วก็ออฟเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นยิงไกลสิบเปอร์นะครับผมแล้วก็ต้องมีคนถามอีกว่าเอามายังไงนะครับเราบอกเลยว่าสำหรับธนูนี้เนี่ยกดมาเลยครับผมซื้อมานะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ใช่สายตีบวกนะครับผมเป็นสายซื้อนะครับก็สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นหมวกนะครับผมหมวก ก็ยังใช้เหมือนเดิมอยู่เพราะว่ายังไม่ได้อันใหม่นะครับเดี๋ยวรอมีตั๋วกาชาฟรีเยอะๆแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปอัปเดตให้ดูนะครับผมก็ออฟเดิมครับ crit damage สี่จุดเจ็ด นะครับ Attack สามสิบเอ็ด หน้ากากนะครับก็เหมือนเดิมครับหน้ากากน้ำแข็งนะครับก็ได้ใน live stream เช่นกันนะครับเปิดฟรีเหมือนเดิมนะครับผม damage increase สี่จุดศูนย์ ครับผม และอันนี้ก็ได้ในไลฟ์เช่นกันนะครับในไลฟ์ล่าสุดเลยลองไปดูนะครับผมผมเปิดได้นะครับผมเปิดไปห้าทีหรือหกทีนี่แหละนะครับก็เลยได้ปากน้ำแข็งมาใช้แล้วก็เอาไปออฟนะครับผมได้ crit damage เจ็ดจุดห้า นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับกระเป๋าแมวบวกสิบนะครับผม Attack สามสิบสี่นะครับแล้วก็เป็นหลังกองนะครับผมโจมตีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Demi Human นะครับก็คือตีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กึ่งมนุษย์แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า คุณเอาไปฝังเนี่ยก็จะตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละนะครับผม Attack สี่สิบเจ็ด ครับอันนี้ก็อัปเดตของเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอ่ออ่ะเดี๋ยวต้องมีอีกนะครับยืนเมืองยืนเมืองเท่าไหร่ เอ้ยผิดอัน อันนี้อ่ะตอนนี้ยืนเมืองอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมอันนี้คือ damage ยืนเมืองของผมเลยนะครับที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ Attack Speed นะครับสี่แปดศูนย์นะครับผมดูอะไรอีกค่า pen นะครับผม ยี่สิบหกจุดศูนย์ นะครับผม crit damage ยืนเมืองหนึ่งร้อยสิบนะครับผมจุดเก้านะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกอ่า Attack อยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Damage Increase อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้า นะครับผม Ignore ไม่ต้องสนใจนะครับผม เปอร์เซ็นต์กาชามีทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผม เอ่อแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะอ่าพวก damage ธาตุต่างๆนะครับผม ก็มีตามนี้เลยครับจะมีไฟ damage สูงสุดนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเอ่อมาได้มาจากพรกิลแล้วก็มาจากใน rune ของ Ranger นะครับผมแล้วก็ธาตุต่างๆก็ได้ตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็จบไปนะครับสำหรับการ รีวิวตัวละครแล้วก็มีอะไรอีกอะจะดูอะไรอีกเอ่ออ่ะลืมลืมลืมครับลืม นะครับสมุดครับเปอร์เซ็นต์กาชาเออไม่ใช่ Attack เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ดิต้องพูดว่า Attack สมุดเท่าไหร่แล้วนะครับ Attack สมุดก็เจ็ดร้อยหกสิบหกนะครับผมตามนี้เลยนะครับเลือดตามนี้นะครับทุกอย่างตามนี้เลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ไม่ได้มี buff อะไรเลยนะครับทั้งสิ้น นะครับผมเรียบร้อยนะครับครบถ้วนนะครับจริงๆสมุดน่าทำได้ประมาณ หนึ่งพัน นะครับผมประมาณพันกว่าๆนะครับสำหรับสายฟรีก็ทำได้แต่ผมเองยังขี้เกียจนั่งทำนะครับเดี๋ยวไว้ผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะทำให้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ skill ก็เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็น เอ ดี แอล แบบล้วนๆเลยของผมเนี่ย เอ ดี แอล นกออกแรงนะครับ ผมก็จะอัพแบบนี้นะครับผมอ่านี่เลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ รายละเอียดตรง skill ผมคงไม่ต้องอธิบายนะ โอเคนะครับ เรียบร้อยครบหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ผมไป test damage ให้ดูเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันแรกเนี่ยเรามาดูกันก่อนเลยก็คือเป็นในส่วนของธนูบวกสิบ crit damage ยี่สิบครับไป นี่นะครับผมตามนี้นะครับผมธนูอันเก่าของผมนะครับ มันได้ Attack Speed สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ จี ห้า นะครับ luck ห้า แล้วก็ crit damage ยี่สิบ นะครับผมไปนะครับทำการยิงนะครับปึ๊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 บยิงไปเรื่อยครับผมเอ่อ damage เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ตอนท้ายอีกทีนะครับ ว่าได้เท่าไหร่บ้างนะครับผมอ่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เจ็ดหนึ่งห้า นะครับผม เราปล่อยมันยิงไปเรื่อยก่อน เจ็ดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็ เจ็ดหกหก นะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับธนูนะครับ crit damage ยี่สิบ นะครับผม เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหกหก นะครับผมง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากมากมายนะครับผมโอเคก็จบไปนะครับต่อมานะครับเรามาดูธนูอีกอันนึงนะครับผมก็เป็นธนูยิงไกลนะครับผมเป็นธนูยิงไกลไปธนูยิงไกลสิบนะครับอันนี้บวกสิบห้านะครับผมอ่าใส่การ์ดเหมือนกันตามปกตินะครับไม่มีอะไรนะครับแล้วเราก็ยิงตามปกติเลยนะครับผมเดี๋ยวเราขยับนิดหน่อยชูแวบโอเคเจ็ดแปดนะครับผมขึ้นไปเนี่ยเจ็ดแปดเลยนะครับผมเท่าที่ผมมองเห็นเมื่อกี้นะครับเราลองยิงไปเรื่อยก่อนนะครับเจ็ดแปดอะไรเนี่ยเจ็ดแปดหนึ่งเหรออ๋อเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งหกห้าใช่ไหมเอาใหม่ครับผมเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งหกห้านะครับผมส่วนตัวเลขเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปตอนท้ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมไม่ต้องกังวลใจนะครับยิงไปครับผมยิงไปรอมันติด fairy ก่อนนะครับแหมมันติดยากติดเย็นนะครับแล้วก็สำหรับใครหลายคนที่ไม่เข้าใจนะครับบอกว่านักธนู damage มันแกว่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ damage มันไม่ได้แกว่งอะไรเลยครับมันมีแค่นกที่ออกเพิ่ม stack นะครับผมแล้วก็มี damage ในส่วนของการ์ดโยกเยกแต่มันติดง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี damage ในส่วนของ fairy ครับอ่ามันไม่ใช่แกว่งครับมันคือ fairy นะครับเวลามันติด fairy เนี่ย crit damage มันจะคูณเพิ่มเข้าไปอีกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคก็จบไปนะครับสำหรับ Mystery Bow นะครับบวกสิบห้านะครับ DEX เจ็ดนะครับแล้วก็ยิงไกลสิบนะครับผมเรียบร้อยโอเคก็ตามนี้เลยนะครับตามที่ผมได้รีวิวให้ดูไปเรียบร้อยหมดเลยนะครับเรามาดูกันนะครับสรุปรายละเอียดให้ดูนะครับผม ผลจากการทดสอบนะครับธนูบวกสิบนะครับแล้วก็ crit damage ยี่สิบนะครับแล้วก็ธนูอีกอันนึงเนี่ยบวกสิบห้ายิงไกลสิบนะครับธนูบวกสิบ crit damage ยี่สิบทำ damage ได้ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ธนูอีกอันนึงก็คือบวกสิบห้ายิงไกลสิบนะครับผมมันทำ damage ได้ทั้งหมด เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งมันก็ต่างกันอยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะครับก็ถ้าถามว่าคุ้มไหมมันก็คือของที่ต้องมีถ้าของเราเนี่ยมันไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยสุดท้ายยังไงเราก็ต้องทำนะครับผมแต่เอาไว้ท้ายๆนะครับสำหรับใครที่เริ่มเล่นหรือกำลังเริ่มทำเนี่ยผมแนะนำว่าให้ ทำบวกสิบทั้งตัวไปก่อนนะครับแล้วแล้วคุณค่อยขยับค่อยเปลี่ยนนะครับ Mystery Bow เนี่ยมีคนชอบถามว่าเฮ้ยกับธนูปูมันต่างกันยังไงธนูปูเนี่ยมันไปมันไปได้ในทิศทางเดียวคือนะครับผมยิง เอ ดี แอล เท่านั้นแต่ Mystery Bow มันสามารถสวิตช์เล่นได้หลายแบบนะครับผมจะไปเล่น Rogue ก็ได้นะครับ Stalker Shadow Caster ก็ได้นะครับหรือว่าผมจะไป เอ่อเล่น Mana Trap ใช่ไหมเอ่อ Shadow Caster นะครับมันสามารถเล่น Mana Trap เล่นเจาะเกาะอะไรได้หรือมันสามารถเล่นสาย Arrow Storm ได้นะครับซึ่งสายใช้ skill นะครับสายอะไรพวกนี้นะครับมันสามารถทำได้แต่ธนูปูไม่สามารถทำได้แล้วความแรงเนี่ยมันพอๆกันครับถ้าเกิดว่าคุณเอาของที่แบบว่า คุณเอาของเหมือนกันเลยนะแล้วก็มาเทียบกันน่ะเปลี่ยนธนูนะครับผม มันไม่ห่างกันมากนะครับมันไม่ห่างกันมากคุณไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องตรงนั้นคุณเป็นห่วงอย่างเดียวดีกว่าคุณจะมีเงินไปซื้อหรือมีเงินไปทำธนูพวกเหล่านี้ออกมาได้หรือเปล่าหรือถึงคุณมีเงินเนี่ยคุณสามารถดึงมันได้หรือเปล่าจากประมูลนะครับเราไปคำนึงตรงนี้ดีกว่าดังนั้นน่ะถ้าเป็นผมอ่ะผมจะแนะนำว่ามึงดึงอะไรก็ได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นธนูปูหรือจะเป็น Mystery Bow ก็ได้นะครับผมคุณดึงให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับผมค่อยมาคำนึงว่าอะไรมันจะแรงกว่ากันจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าอะไรมันจะแรงกว่ากันมันอยู่ที่ของในตัวมันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างในตัวครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์กาชาเนี่ยมันก็มีผลนะครับผม Attack ยืนเมืองก็มีผลนะครับ crit damage ก็มีผลนะครับทุกอย่างเนี่ยมันประกอบด้วยกันครับ damage increase ก็มีผลนะครับ auto attack ก็มีผลดังนั้นเนี่ยมันไม่สามารถตอบได้ชัดเจนว่าเฮ้ยเฮียมึงใส่อันนี้จะดีกว่าใส่นั้นจะดีกว่าทุกอย่างอยู่ที่ช่วงเวลาช่วงตัวละครนะครับผมอย่างเช่นตัวผมเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยซากุระเวลาผมใส่กับกระเป๋าบวกสิบซากุระแรงกว่า แต่ณตอนนี้ปัจจุบันหรือ now ตอนนี้นะครับผมเวลาผมใส่กระเป๋าบวกสิบมันแรงกว่านะครับผมดังนั้นเนี่ยในแต่ละช่วง damage แต่ละช่วงเลเวลมันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่สามารถ compete ได้แบบ ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเฮ้ยถ้าคุณใส่นี่แรงกว่าใส่นั่นแรงกว่าใส่นู่นแรงกว่าไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย เอาไปเอาง่ายๆเลยครับ ค่อยๆทำไปทีละ step เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันแรงเองนะครับผมอย่างผมเล่นอยู่บนบรรทัดฐานที่ไม่ได้เติมเงินนะครับ มันทำได้อยู่แล้วครับ ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้ดวงสักหน่อยนะครับ บางคนดวงดีกับผมก็มี บางคนดวงเลวร้ายกับผมก็มี แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเล่นแล้วสนุกเล่นไปเถอะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ยังไงผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ